ข่าวลือเป็นจริง บริษัทบันเทิงขาดทุนยับ ประกาศยุติการดำเนินงานบางส่วน กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลังมีข่าวลือออกมาว่า บริษัทผลิตรายการชื่อดังระดับตำนานกำลังจะประกาศปิดตัวลงแบบฟ้าผ่า ทำให้ชาวเน็ตพากันเดากันไปต่างๆนานา ว่าจะเป็นบริษัทไหนและด้วยสาเหตุใด และหนึ่งในรายชื่อที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจ นั่นก็คือบริษัท เจเอสแอล Global Media จำกัด ที่อยู่คู่วงการบันเทิงไทยมาอย่างยาวนาน และล่าสุดค่ะ ทาง เจเอสแอล ก็ได้ออกจดหมายออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ โดยมีข้อความว่าชี้แจงเรื่องการยุติการดำเนินงานบางส่วนของบริษัท เจเอสแอล Global Media จำกัด บริษัทได้ดำเนินงานด้านการผลิตสื่อสำหรับโทรทัศน์ การสร้างบุคลากรสำหรับวงการบันเทิง ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง การรับจ้างสร้างสรรค์และผลิตงานสำหรับภาครัฐและเอกชน ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา 43 ปี ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมสื่ออย่างมาก ทั้งการเกิดขึ้นของสถานีโทรทัศน์จำนวนมาก ทั้งผลกระทบจาก digital disruption และการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด ทำให้การดำเนินธุรกิจของบริษัทได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก แม้ตลอดมาบริษัทจะพยายามปรับตัวในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้สามารถยืนหยัดในอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงได้ต่อไป เพื่อที่จะได้สร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพให้กับผู้ชมของเรา แต่ก็ยังไม่บรรลุผลตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ บริษัทจึงเห็นสมควรที่จะยุติการดำเนินงานบางส่วนลง นับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป บริษัทขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ได้แก่สถานีโทรทัศน์ บริษัทเอเจนซี่โฆษณา ลูกค้าทางภาครัฐและเอกชน ตลอดจนเพื่อนในวงการ สื่อมวลชน และผู้ชมที่รักที่ให้การสนับสนุนบริษัทมาโดยตลอด รวมทั้งขอขอบคุณเพื่อนพนักงานทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจทำงานกันมาอย่างยาวนาน และหวังว่าในวันข้างหน้าเราจะได้มีโอกาสกลับมาสร้างสรรค์งานในรูปแบบใหม่ๆ ให้กับสังคม และผู้ชมของเราอีกครั้ง รวมทั้งเรายังมั่นใจว่าคนของ เจเอสแอล มีพลังและอุดมการณ์อันแรงกล้าที่จะสร้างสรรค์งานให้กับวงการและประเทศชาติต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ